การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัส สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร พระราชทานแก่คณะองคมนตรี โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรี เขต 2 ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติทั้ง 4 ประการอย่างสมดุล โดยประยุกต์ใช้ในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาประการที่ 3 ทำงานเป็นและมีงานทำ โดยนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่อง 1 อาชีพ 1 ชั้นปี สู่ Bansing Com Care โดยใช้ BANSING Model ในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลทางด้านการศึกษาให้มีคุณภาพ มีทักษะงานอาชีพพื้นฐาน ที่สามารถต่อยอดการศึกษา มีอุปนิสัยรักงาน ขยันขันแข็ง และพึ่งตนเองได้ เพื่อสร้างนักเรียนเป็นคนดี และพัฒนาให้เป็นคนเก่ง ตามรอยพระยุคลบาทอย่างเป็นรูปธรรม
การจัดการเรียนการสอน ครูมีการจัดกิจกรรมในหลากหลายมิติ เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะงานอาชีพพื้นฐาน ที่สามารถต่อยอดการศึกษา การประกอบอาชีพ สามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ในอนาคต มีรูปแบบการจัดการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ 1. การเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อออกแบบการจัดการเรียนรู้ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน แบบบูรณาการ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบโครงงาน ให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ ภายใต้ชื่อ โครงงานหนึ่งอาชีพ หนึ่งชั้นปี อีกทั้งจัดกิจกรรมโครงการโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง มีฐานการเรียนรู้ภายในโรงเรียน ให้นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มเติม 2. กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สามารถพัฒนาความสามารถของผู้เรียนตามศักยภาพ เช่น กิจกรรมแนะแนว ผู้เรียนรู้จักตนเอง ค้นหาตนเอง โดยมีศิษย์เก่าหรือผู้ปกครองนักเรียน ร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรียนรู้ และการประกอบอาชีพในท้องถิ่น กิจกรรมชุมนุม ผู้เรียนเลือกเรียนตามความสนใจในชุมนุมต่างๆ ในแต่ละระดับชั้น 3. กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 เข้าร่วมกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ พื้นฐานการประกอบอาชีพ อาทิ การสานกระเป๋าจากกล่องนม การทำเสื่อมัดย้อม 4. กิจกรรม Bansing Com Care เป็นการจำลองการเรียนงานอาชีพ ช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เป็นการฝึกฝนการประกอบธุรกิจ รู้จักการวางแผนการเงิน โดยทำบัญชีรายรับรายจ่าย เป็นการสร้างรายได้ระหว่างเรียนให้กับผู้เรียน ให้ผู้เรียนรู้จักการทำงานอย่างเป็นระบบ สามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนงานอาชีพ และผลิตภัณฑ์ โครงการนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ระดับประเทศ นำความภาคภูมิใจมาสู่ครอบครัวอนุบาลโพธารามของพวกเราค่ะ และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ นายก้องเกียรติ อินคุ้ม รุ่นพี่ของพวกเรา ได้นำความรู้ความสามารถ ด้านช่างคอมพิวเตอร์ ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน
วันนี้เราถูกรับเชิญมาพูดคุยกับน้องๆที่โรงเรียนเก่า เพื่อเป็นการแนะแนวหรือว่าแนะนำในการเรียนต่อนะครับ โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มาก เป็นที่ที่ผมได้รับโอกาส ได้เติบโต ได้เรียนรู้ ได้ใช้ชีวิต ได้พัฒนาตัวเอง ผมค่อนข้างผูกพันกับที่แห่งนี้มาก เมื่อผมมีโอกาส ผมก็อยากกลับมาที่นี่อีกครั้ง มาทำประโยชน์ให้ได้ไม่มากก็น้อย ครั้งหนึ่งผมเคยเป็นคนที่ได้รับโอกาส และเมื่อผมมีโอกาสแล้ว ผมก็อยากจะกลับมาเป็นผู้ให้ด้วยเช่นกัน